สวัสดีครับ ผมพีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว สินค้าอีก เหมือนเช่นเคยนะครับ เราจะมาแกะกล่องมาพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลย เพิ่งได้รับมา เมื่อสักครู่นะครับ เราจะแกะเลยนะครับ กระดาษครับ กระดาษ ข้างในเป็นกล่องครับ ให้ทายว่าคืออะไร เฉลยครับ หมดเวลา มันคือนาฬิกานะครับ นาฬิกาอะไรนี่ มีบอกอยู่ตรงนี้แล้ว นาฬิกา จีช๊อค นะครับ อันนี้เรามาแกะไปกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แกะ แกะพร้อมๆกันเลย ห่อกันกระแทกมาอย่างดีครับ เปิดมารุ่นนี้จะเป็น จีช๊อค รุ่นกล่องกระดาษนะครับ แกะออกมาเลย นี่รูปร่างให้ดูรูปร่างหน้าตากล่องก่อนครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็มีคำว่า จีช๊อค มีสัญลักษณ์ Casio แค่นี้ แล้วข้างหลังเป็นบาร์โค้ดนะครับ อ่าเฉลยนะครับ ก็คือ G-Shock รุ่น จี เอ หนึ่งร้อย หนึ่ง เอ หนึ่ง DR นะครับ อ่า ราคา ราคาเต็มนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก อ่า เซ็นทรัล ห้างในเครือเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งเขาลดราคา G-Shock นะครับ เหลือราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยจัดมาหนึ่งเรือน มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน อ่า เรามาทำความเข้าใจกันในเรื่องของกล่องของ G-Shock กันก่อนนะครับ คือ G-Shock ทุกรุ่นเนี่ย อ่า อย่ายึดติดว่ากล่องจะเป็นกล่องกระดาษหรือกล่องเหล็ก คือของแท้เนี่ย ของรุ่นนี้นะ ของรุ่นนี้นะ จะเป็นกล่องกระดาษครับ แต่ว่าบางรุ่นก็จะเป็นกล่องเหล็ก ก็จะไม่เหมือนกัน แกะกล่องกันเลยครับ เปิดออกมา ข้างในปึ๊บปึ๊บ นี่ เรือนนาฬิกา หนึ่งเรือน เอาไว้ก่อน กล่อง ดูกล่องครับ นี่ครับ กล่องก็คือเปิดด้านล่างนะครับ แกะออกมา ข้างในก็จะเจอคู่มือ นี่เป็นคู่มือของ G-Shock อย่างนี้ นี่คู่มือ นี่แล้วก็เป็น เป็นชื่อร้านนะครับ ผมซื้อมาจาก เอ็ม ซี เอ็ม ที่โคราชนะครับ นี่รับประกันเฉพาะเครื่องและถ่านหนึ่งปี คู่มือ นี่ ประกันจาก ซี เอ็ม จี นะครับ ก็คือในเครื่องเซ็นทรัล คือถ้าเกิดนาฬิกาเราเสียเนี่ย สามารถเข้า ซ่อมในศูนย์ของเครือเซ็นทรัลได้เลย วันที่ซื้อ นี่ วันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด ปี หกสิบ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ชื่อร้าน นี่ สาขาเดอะมอลล์โคราช ประทับตาร้าน นี่ ตามนี้เลย รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เซลมาในราคา สองพัน กว่าบาท สองพันสองร้อย บาท จากราคาเต็ม สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะรีวิวในส่วนของตัวเรือนนาฬิกา G-Shock นะครับ ก่อนอื่นหาผมขอบอกประวัติของนาฬิกา G-Shock กันก่อนนะครับ อ่า นาฬิกา G-Shock ประดิษฐ์โดยมิสเตอร์คิคุโอะอิเบะนะครับ เจ้าพ่อ G-Shock นะครับ ประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ เป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติ กันแรงกระแทกจากการตกพื้น สิบ เมตร กันน้ำได้ สิบ บาร์ ก็คือ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ และมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ถึง สิบ ปีนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็คือ Triple Ten สิบ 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 นั่นเอง ต่อมาครับ เราจะมารีวิวตัวเครื่องโดยรอบนะครับ ผมจะให้ดูหน้าปัดก่อนเลยนะครับ นี่เริ่มต้นที่หน้าปัด นี่ก็จะมีวงกลม มีเป็นดวงตานะครับ สามดวงครับ ก็มีเข็มสีขาว จำนวน สาม เข็ม รุ่น จี เอ ร้อย นะครับ จี เอ หนึ่งร้อย ขีดหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ รุ่นนี้ นี่มีคำว่า protection ด้านล่าง ข้างบน G-Shock วัสดุเป็นเรซินนะครับ สีดำด้านนะครับ รุ่นนี้ ให้ดูตัวเครื่องโดยรอบ นี่เป็นไง ได้มาในราคาเซลล์นะครับ สองพัน บาท จากราคาเต็มเกือบ ห้าพัน ข้างหลังจะมีโลโก้ ซี เอ็ม จี นะครับ นี่ นี่ ของแท้นะครับ นี่ดูตัวหนังสือจะคมชัดแบบนี้ นี่ Casio Thailand ผลิตที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้ ใครบอกที่เมืองไทยคุณภาพไม่ดี ผมว่าคุณคิดผิดครับ ตอนนี้แหล่งผลิตนาฬิกา G-Shock ที่เมืองไทยดีเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ อ่า ต่อมาผมจะ อ่า รีวิว วิธีการดูว่า G-Shock ตัวไหนของแท้ตัวไหนของปลอมนะครับ จะมี ห้า ข้อนะครับ ห้า ข้อหลักๆสำคัญ อ่า ผมขอขอบคุณพี่แสบแห่งวันพีชวอทด้วยนะครับ อ่า ข้อหนึ่งตาดวงที่สองนะครับ ที่มีเข็มสีขาวๆตรงนี้จะต้องวิ่งได้นะครับ นี่ เข้ามาที่โหมด Stop Watch นะครับ ก็กดขวาล่าง นี่เลขก็จะวิ่งไป สาม สี่ ห้า ปึ๊บ กดหยุด ปึ๊บ นี่ เห็นเข็มไหมครับ สีขาวๆเมื่อกี้จะวิ่งได้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ดูเข็มสีขาวๆตรงนี้ไว้นะครับ นี่เข็มตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่มันจะต้องวิ่งได้ ส่วนของปลอม ตรงนี้จะต้องวิ่งไม่ได้นะครับ จะวิ่งไม่ได้ จะเหมือนเป็นเหมือนพลาสติกติดไปกับตัวเครื่องเลยนะครับ ต่อมาข้อที่สอง ตัวอักษรและรายละเอียดของนาฬิกาตรงนี้นะครับ ด้านบน ให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านบน เห็นหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยครับ มันจะมีตัวอักษรตรงนี้ครับ หนึ่งต่อพันอยู่ด้านในอ่าดูด้านล่างก็ได้คำว่า Shock Resist เนี่ยครับจะต้องอยู่ด้านในนะครับส่วนของปลอมจะอยู่ด้านนอกนะครับนี่มันจะเป็นกระจกนี่กระจกปิดหมดเลยอยู่ด้านใน นะครับ หนึ่ง หนึ่งส่วนพันเห็นหรือเปล่านี่มันไม่ยอมโฟกัสนี่ ต่อมานะครับตำแหน่งที่สามของแท้หรือของปลอมให้ดูตำแหน่งที่หกนาฬิกาครับก็คือตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ส่วนของปลอม จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับตำแหน่งหกนาฬิกาตรงนี้นี่ตัวนี้เลย นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ข้อที่สี่ ของแท้ไฟ เวลาไฟอ่าจะกดเนี่ยจะต้องอยู่ด้านบน กดขวาบนนะครับ ไฟจะติดนี่ส่วนของปลอมจะอยู่ซ้ายบนด้านนี้อันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับกดขวาบนแล้วไฟติดนี่ จุดที่ห้าฝาหลังนะครับ เรามาดูฝาหลังกันเลย ฝาหลังตัวอักษรจะคมชัดนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆครับตัวอักษรจะคมชัดแบบนี้ แล้วก็ ฝาหลังจะมีความเรียบนะครับ จะเรียบขนานไปกับ แนวระนาบอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเป็นของปลอมมันจะเป็นหลังเต่านะครับมันจะเป็นนูนขึ้นมาอย่างนี้นี่จะเป็นนูนขึ้นมานิดนึง ต่อไปเราจะมารีวิวอ่าฟังก์ชันการทำงาน เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทีเด็ดเลยก็คือการตั้งเวลานะครับให้ให้อยู่ที่หน้าจอหลักก่อนนะครับแล้วกดซ้ายบนค้างไว้นะครับ ซ้ายบนคือตรงนี้ ปึ๊บนี่ เห็นจะเห็นเป็น บี เค เค ตรงนี้นะครับ แล้วกดขวาล่างนะครับเลื่อนไปเรื่อยผมจะลองเลื่อน ไปที่ประเทศอะไรดีเอาเป็นโตเกียวแล้วกันครับ โตเกียวนะครับนี่โตเกียวแล้วกดซ้ายบนหนึ่งทีนะครับปึ๊บนี่เข็มจะวิ่งอย่างนี้นะครับของแท้เข็มจะวิ่งได้อย่างนี้ นี่เข็มจะวิ่งอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะเลื่อนกลับให้ดูนะครับ อ่าเลือกมาที่ บี เค เค เหมือนเดิมนะ บี เค เค ครับ แล้วกดซ้ายบนหนึ่งทีครับ ปึ๊บนี่เข็มจะตีย้อนกลับมาเลย ของปลอมทำไม่ได้นะครับอย่างนี้ของแท้มันจะปรับให้ตรงกับดิจิตอลนะครับ นี่ตอนนี้ปึ๊บ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูของปลอมของแท้อีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของแท้ก็คือกดขวาบนค้างไว้นะครับ เพื่อนๆสังเกตวงกลมด้านซ้ายตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะมีอะไรขึ้นมา นี่ A light ขึ้นมาละ ก็คือเวลาพลิกมือ สี่สิบ องศาไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะลองกด เดี๋ยวจะลองพลิกข้อมือให้ดูนะครับ สมมติเราใส่นาฬิกาอยู่ นี่ นี่ไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ นี่ไฟจะติดเอง แบบนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปและอยากติดตามก็กดไลค์และกด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ